ใครที่อยู่เชียงใหม่นะครับ ขอแนะนำเลยฮะว่า ถ้าคุณได้มาตอนเย็นๆ ขนาดนี้ยังสวยอยู่นะฮะ ที่ขัวเหล็กหรือสะพานเหล็กนี่นะครับ ยังมีโคมไฟห้อยอยู่ หลังจากลอยกระทงเสร็จสิ้นไปแล้ว 2 วันนะฮะ ดูฮะ เชียงใหม่เราที่มันม่วนแท้ๆ นะฮะ โอ้โห ภูมิใจจัง เกิดมาเป็นคนชาวเชียงใหม่เนี่ย นะฮะ มองทางด้านซ้ายน้ำปิงก็ยังสวยอยู่นะครับ มองไปทางขวาอีกที โอ้โห วันนี้เป็นวันที่ 1 ธันวาคม คนมันมีตังค์นะฮะ พากันมากินอาหารกัน เยอะแยะไปหมด รถก็เลยติดตามธรรมเนียมของวันที่ 1 ของทุกเดือน